สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม พบกับรายการพากินพาฟิน และผมแม็กอิสรินมาต้องตัวเวอัสฮัดก็ได้ครับ วันนี้จะพามากินชิมอาหารเหนือฮาลาลที่หายากมากๆ ในกรุงเทพนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอยู่ฝั่งธนนะครับ ครับสำหรับการเดินทางมาที่ร้านอาหารเหนือฮาลาลชื่อว่าลำแต๊แต๊นะครับ เพิ่งเปิดมาได้ประมาณสัก 2 เดือนนะวันที่ถ่ายคลิปนะครับ ก็มาไม่ยากเลยนะฮะ เรามาตามถนนประชาอุทิศนะครับ เข้าซอย 69 นะครับร้านนี้จะยังไม่มีอยู่ในแผนที่ Google Map นะครับเราอาจจะต้องปักหมุดที่หมู่บ้านเซ็นโทรสุขสวัสดิ์พระราม 3 นะครับ ซึ่งโซนร้านอาหารที่เป็นบ้านบ้าน area เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ สังเกตได้ง่าย แล้วก็จะมีที่จอดรถอยู่ด้านข้างๆเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะก็สะดวกดี และในบริเวณนี้ก็มีหลายร้านนะครับ สามารถที่จะมาเลือกชิมกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวลองไปกินกันครับ วันนี้พามาชิมอาหารเหนือฮาลาลสูตรเมืองแพร่นะครับ เมืองแพร่หรือเรียกว่าเมืองแป้นั่นเองนะฮะมีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันอันนี้นี่เลย ลาบเนื้อของทางเหนือนะครับ วันนี้เราสั่งลาบอีสานมาเปรียบเทียบกันให้เห็นกันเลยนะครับ แล้วมาชิมเทียบกันเลยว่ามันต่างกันยังไงนะครับ จะได้รู้กันจริงๆสักทีนะครับ แล้วก็มานี่ครับ แกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมทางฝั่งเมืองแพร่นะครับ ซึ่งก็จะดูเหมือนมีความแตกต่างกับทางเมืองเจียงใหม่นะครับใครเคยกินทั้งสองอย่างก็มาเมนเล่าสู่กันฟังได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหนังไก่นะครับ มากินกับข้าวเหนียวเพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการกินนะครับ มาชิมกันเลยนี่สักหน่อยนะครับเปิดต่อมรับรสด้วยน้ำซุปกันสักหน่อยนะครับนี่ก็เขาใส่นี้ด้วยนะฮะถั่วฝักยาว แปลกดีนะครับเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แล้วก็มีเหมือนกะหล่ำปลีใช่ไหมฮะแล้วก็มีอะไรเนี่ย ผักชีลาวใช่ไหมครับเป็นเส้นๆ แล้วก็มีผักชีฝรั่งนะครับผมชอบแนวผักชีทุกอย่างไทยลาวฝรั่งอะไรกินหมดนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันน้ำๆสักนิดนึงชิมครับ มีตะไคร้ด้วยครับเป็นเครื่องคล้ายๆเครื่องต้มยำมีข่าเนี่ยรสไม่เปรี้ยวมากคือครับก็เมนูที่เราสั่งมาชิมกันของร้านลำแต๊แต๊อาหารเหนือฮาลาลนะครับสูตรเมืองแพร่นะครับ ก็จะมีลาบเนื้อนะครับลาบเนื้อของทางเหนือนะครับ เปรียบเทียบกับลาบอีสานนี่เขามีทำอาหารอีสานกับอาหารเหนือแล้วสั่งมาเปรียบเทียบกันเลย ให้เห็นกันเลยวันนี้ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็นี่คือแกงอ่อมนะครับ เราตักมาชิมแล้วนะครับตักมาแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเป็นเหมือนแกงคล้ายแบบต้มยำหรือว่าต้มแซ่บแต่ว่าไม่ใส่ข้าวคั่วนะครับ มีตะไคร้มีข่านะครับ แล้วก็มีผักหลากหลายมีกะหล่ำปลีนะครับ มีถั่วฝักยาวนะครับ มีผักชีฝรั่งผักชีลาวนะครับ แล้วก็เหมือนใส่มะเขือเทศด้วยไหมมะเขือเทศมีไหมไม่มีเป็นพริกนะครับลองชิมกันอะไรประมาณนี้เขาจะมีความนัวๆนะครับเหมือนไม่มีเปรี้ยวเลยครับเพราะเราอาจจะต้องถ้าชอบกินเปรี้ยวต้องขอมะนาวเพิ่มแต่มันมีความนัวมันเหมือนเหมาะกับกินกับข้าวเหนียวเหมือนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองกินเนื้อหน่อยเนื้อ ก็เหมือน ต้มแซ่บ ต้มมันได้เปื่อยเดียวมีติดมันนิดหน่อย แต่ว่ามันจะ มีความจี๊ดจ๊าดของพริก มีความเผ็ดบ้างแต่ไม่เยอะ แต่เน้นความนัว นัวนัวมากนะมา ขออนุญาตกินข้าวเหนียวนิดนึงแล้วกัน เข้ากันไหม จิ้มจิ้มหน่อยนะ มันข้าวเหนียวแล้วดีขึ้น มัน เข้ากันข้าวเหนียวมันหวานผมเข้าใจแล้วอาหารเหนือเขามองว่าข้าวเหนียวหวานเขาเลยทำข้าวแบบว่า เค็มหน่อย ประมาณนี้อ่ะมา ชิมอันนี้หน่อย นี่ก็จะเป็นลาบเขาจะใส่ ใบมะกรูดนะครับอันนี้ไม่มีใบมะกรูดปะมีความต่างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีนี่เป็นเครื่องแบบเครื่องเทศมีมะแขวนสำคัญที่สุดเลยสูตรเขาต้องใส่มะแขวน มันจะมีความซ่า แล้วก็มีหอมเจียวนะครับใส่แบบ จุกๆเลยนะ คนคนนิดนึง มาลองชิมนะ รสชาติที่คุ้นเคย ผมรู้สึกว่ามันมีความ นัวนะมันก็กลมกล่อมนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่เปรี้ยวเลยนะคือลาบอีสานผมว่ามันต้องมีเปรี้ยว ไม่ได้ต้องเติมความหวานด้วยข้าวเหนียว แล้วก็เขาจะผัดมามันๆคือจะมีความเป็นเหมือนลาบผัดใหม่ลาบคั่วใช่ไหมคั่วกระทะแล้วมีความมันมีน้ำมันออกมา ส่วนลาบอีสาน จะเป็นแบบมีน้ำถูกไหมเหมือนเป็นน้ำซุปน้ำอะไรเงี้ย ต้องเปรี้ยวนำมีเปรี้ยวมีเค็มนะครับ เนื้อก็เป็นลักษณะเดียวกัน แล้วเขาจะมี หอมใหญ่ หอมแดงหรือหอมแขกอะไรประมาณนี้ เพื่อให้แบบว่า มีความอะไรนะ ขึ้นจมูก เหมือนคล้ายๆดับคาวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้เป็น ผักชีฝรั่งแล้วก็ หอมเขียวต้นหอมซอย แล้วแต่คนชอบอันนี้มีข้าวคั่วอันนี้ไม่มี หรือว่าต้องไปตักผักเคียงเองนะผักเคียง ขอผักเคียงเข้ามาเพิ่มแล้วกันฮะคนชอบกินผัก อันนี้ก็ไม่เป็นไร เอามา หนังไก่ จิ้มน้ำจิ้มนิดนึงเพื่อความสนุกสนานในการกิน อย่างที่บอกนะครับเขาก็ทำเค็มโดดเด่นนิดนึงเพื่อให้กินกับข้าวเหนียวแล้วมันพอดีนะครับ เรามาจัดการกับตรงนี้กันครับ ครับ เคลียร์เรียบร้อยนะฮะทุกอย่างเรียบร้อยก็จุกๆเหมือนกันนะครับ ข้าวเหนียวห่อเดียวอยู่เลยนะครับสำหรับหนึ่งคนนะฮะ มาดูกันนะครับ ในส่วนของลาบนะครับ เราได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยจะมีความมันจะเป็นแบบคั่วหรือว่าผัดใช่ไหมฮะคั่วกระทะนะฮะมีความเป็นน้ำมัน แต่เนี้ยจะเน้นน้ำจะเป็นเหมือนน้ำซุปนะครับ แล้วก็ อันนี้จะใส่แบบเขาเรียกว่า หอมเจียวใช่ไหมครับคือผมว่าถ้าใส่หอมเจียวเยอะมันก็โอเคแหละแล้วบางทีเขาจะใส่แบบพริกทอดนะครับให้มันมีความเผ็ดจัดจ้านขึ้นไปอีกนะฮะแล้วก็มีเนี่ยเห็นชัดเจนว่าเป็นใบมะกรูดนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวเนาะฝั่งนี้เนี่ยจะมีความต่างคือ จะมีเป็นน้ำแล้วก็เน้นรสเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดนำเลยนะครับ อันนี้จะแบบนัวๆแบบ มีความเค็มนัวแล้วกินข้าวเหนียวมันก็จะพอดีหวานเค็ม อันนี้จะมีความเปรี้ยวนะครับถ้าคนชอบความหลากหลายของรสชาติก็อาจจะชอบลาบอีสานแต่ถ้าเกิดว่าชอบแบบ แบบแห้งๆมันๆหน่อยก็จะชอบลาบเหนือนะครับอันนี้ก็เป็นความที่แตกต่างกันนะฮะ แล้วก็แกงอ่อมนะครับ ได้ยินมาว่าสูตรทางเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีพริกแกงอะไรเข้ามาเพิ่ม แล้วก็มีความเข้มข้นมากกว่านี้ อันนี้จะเป็นแบบแนวใสจะเป็นสูตรแพร่นะครับ ก็แบบซุป ซดแบบชื่นใจแบบชุ่มคออะไรอย่างนี้ เป็นแนวเหมือนกับ น้ำสมุนไพรอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากให้มันเปรี้ยวอะไรก็ต้องขอมะนาวมาเพราะว่าอันนี้เขาไม่ได้ใส่ความเปรี้ยวเข้ามาเลยนะครับเพราะเป็นสูตรเฉพาะของทางแพร่เขานะครับหนังไก่ก็ไม่ได้ติดอะไรก็ อาจจะทำมารสชาติจัดจ้านนิดนึงนะเค็มหน่อย แล้วก็เหมาะที่จะกินกับข้าวเหนียวกินเปล่าๆอาจจะไม่ค่อย อาจจะแบบ แสบคอไปนิดนึงแต่ว่าเรากินข้าวเหนียวก็พอดีนะฮะก็ประมาณนี้เห็นว่ามีเมนูขนมด้วยครับเรากินไอ้นี่แล้วเรารู้สึกแบบบางทีเผ็ดนิดนึงเรากิน มีบัวลอยที่ร้านเราเดี๋ยวสั่งบัวลอยมากินกันนะครับ อันนี้ก็ตามนี้ครับเดี๋ยวครับสั่งมาเรียบร้อยนะครับ เป็นบัวลอยนะครับนี่เป็นบัวลอยน่าจะเป็น มันอะไรเนี่ย แล้วก็มีเผือกใช่ไหมใช่ แล้วก็มีใบเตยนะครับ เราเจาะไข่แดงเรียบร้อย สีสันสดใสน่ากิน วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ